อาลู
ไอ้ไม่พีไปเยี่ยวไม่เยี่ยว
พี่ไปเยี่ยวมันต่างอะไรกับมีหรือไม่มีวะ
เออ กูเด่นดีมาก
มันมีหลายจังหวะมากที่ไอ้บูมันสามารถคิวได้ประมาณแบบสี่ห้าตัวได้มึงเข้าใจว่าแต่มันต้องวิ่งไปหาไอ้พี่
วิ่งไปชุบก่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตาย
ไอ้รอบนี้ขอเล่นโดนสองเลยได้ไหม
double double โดนเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปล่อยที่หลองล้ำไม่แบ่งกูเลยอะ
double โดนเลยเอาเป็น
ไม่หยิบปืนดีๆแล้วตาเนี่ย
ปืนอื่นไหมปืนอื่นไหมพี่แบบปืนเท่ๆแล้วเป็นโดรนไง
เมื่อกี้ก็ เอ็ม ยี่สิบสี่นะเว้ยแต่ไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้แบบไม่เห็นคนเลย
เอาเป็น เอส เค เอส ไหมแบบยิงแล้วก็หลบอ่ะโอเคไหม
ไม่ไม่มันไม่ประเด็นคือกูไม่เจอคนเลยแบบไม่เจอคนอยู่ในหน้าจอตัวเองเลยแบบโดนคนอื่นยิงตายหมดเลย
มึง
พอเจอลูกตาย
มึงอัปเดต driver
แล้ว
หมดเลย
การ์ดจอยัง
แล้วเวลาแล้วแล้วแล้วเวลากูตายอ่ะกูจะโดนคนข้างหลังยิงตายตลอดเลยแบบโดนโดนทีเผลอ
กูเข้ากูกูเข้าใจ
เออ
กูเข้าใจ
แบบไม่เห็นคนเลย
โอ้ยด่านนี้ เราจะไปไหนดีอ่ะ
ด่านนี้เล่นไม่เป็น
เห็นไหม
มันมีสคูลโรงเรียนเกาหลีด้วยเหรอ
ลงแบบนี้เนี่ยของโคตรเยอะเลยกูเคยเล่นกับบูมอะ
ในอ๋อในในวงฟ้าใช่ปะ
ในในวงวงเนี่ยสุดยอดเลยเว้ย
เออ
สตูดิโอไหม
ของของโคตรเยอะเลย
โอ้ได้อาจจะจบเร็วหน่อยแต่ก็สนุกดีไปเถอะ
มีเอเลี่ยนด้วยนะสตูดิโอ
จริงเหรอ
เออมันมี Area ห้าสิบเอ็ดอยู่นะ
ที่ที่รู้อยู่ใช่ไหม
ไม่มันมันไม่ได้ลงในสตูดิโอมึงเห็นไหมนั่นหนึ่งขวามือเห็นไหม
เราจะไปสตูดิโอใช่ไหม
ขวามือไหนวะ
ขวามือมัน
มันจะมันจะมันจะลงสตูดิโอแต่มันลงไม่ถึง
อ่ะมันโง่ไงแต่เราลงก่อนถูกป่ะเราจะเข้าไปเก็บปืนแล้วก็ยิงมันก่อน
เออมันโง่ไง
กูกลัวมันมันจะลงไปเอารถมาเก็บปืนมายิงเราเนี่ยเจมันขึ้นรถแล้วน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรา
ไหนรถไม่มี
ตั้งไงด้านขวานั่นไง
แล้วนั่นอะไรอ่ะ กูเลี้ยวละ
เออกูเลี้ยวแล้วกูเลี้ยวแล้ว
ลาก่อนกลับกูกลับกูกลับละ
กูไปทางซ้ายแล้วโอเคไหม
ไม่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 เจมไม่ไม่กลับเจม
มึงเห็นรถไหมเมื่อมึงเห็นรถไหมรถแดงอ่ะรถแดง
รถแดงเฮ้ยรถแดง
รถแดงรถแดงเราไปเอารถแดงไปเนี่ยตรงที่ mark อ่ะ
following following
เอาเอาเอาแล้วไปไหนเอาแล้วเอาแล้วไปไหน
following
เอาแล้วไปรูทไงที่ไหน
เอา
ไปรุดโอเค
ก็ได้โอ้แมป
อ่
อ๋อ
ยังใหญ่
าเห็นป่ะรถ
แล้วก็ตรงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
เลี้ยวเลยมีคนอยู่หน้ากู
ไปชนมันไปชนมัน
มาแล้วมาแล้วไอ้บอยขึ้นมา
ไปดิไปดิไปดิไป
ไอพี่กูมาแล้ว
มันก็มีเหมือนกัน
มันมีอะไร
มันมีรถ
ขับรถชนเลย
มันมาหากูเลย หนีเลย
<laughs>
ยายไปช่วยไปช่วยทางซ้ายเข้าสิ
รถเขียวรถเขียว ชนมัน
มีปืนมันอ่ะ
อืม
โอ้ยบัมเลย
แล้วไอ้ยี่นี่รถใครนะ
ไอพี่เก็บปืนดิ
มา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 
ไอ้มันมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
มัน
มันมีปืน
ลูกซองลูกซองได้อยู่
มันมีปืน มันมีปืน มันมีปืนไอ้เหี้ยพีขึ้นมาไอ้เหี้ยพีขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมา
วิ่งกันมาเร็ว
เร็ว
ไป
ไอ้เหี้ยลงมา
ไอ้กูมีปืนกูมีปืน
ไอ้ตอนนี้ไอ้ตอนนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลง
มันก็มีปืน
กูมี
มากระบอกมันลงเลย
มันก็มีปืน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลงมากระบอกมันลง
เอ้ย
เฮ้ย
มันรีบไป
มันตามมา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 ไอ้เหี้
มันรีบไป มันรีบไป
ตายแล้ว
เฮ้ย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 
ตายแล้วเจ
มันดิบมันดิบ
โอเคโอเคมันมันพลาดแล้วมันพลาด
เฮ้ย จอดจอดนิดนึงรอมัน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 ยิงกูยิงหัวมันกูยิงหัวมัน
โอเคโอเคโอเคถอยไปยิงหัวใช่ไหม
เออ เออกูยิงหัวคนขับเลย
ได้เลยได้เลยขี่ม้ามันขี่ม้าเลย
เจ็ดแม่ได้ชาร์จเลย
เอาเลยชาร์จมันชาร์จมันชาร์จมัน
ขี่ม้า ขี่ม้า
ไล่มาไล่มาไล่มา
รถมันเร็วกว่ารถมันเร็วกว่า
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันก็เลี้ยวเดี๋ยวมันก็เลี้ยวมันอยากได้เรามันอยากได้เรา
มึงมึงว่ากระสุนมันหมดยังว่ากระสุนมันหมดยัง
อะไรไปอะไรไปอะไรไป
ได้เลย
รถมันเร็วกว่า
เอา ไอสัตว์
แล้วไงอ่ะ
ยิงเลยยิงเลยเลือดออกเลือดออกเลือดออก
อืมโดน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 
โดนโดน
ร้องจะร้อง
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลุย
โดน
มันจะร้องมันจะร้องรอมันออกมาอีก
ปลาย
ไอ้ดุมากเลยไล่ไป
ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยไล่เยอะกว่ามันจะมันจะหมดเลย
ไอ้เหี้ยได้ใช่ไหมไอ้เหี้ยได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันคว่ำบอกว่ามันคว่ำบอกว่า
มันคว่ำเหรอ
น่าน่าจะน่าจะเดี๋ยวกู slow เดี๋ยวกู slow
ช้าช้า
ไม่คว่ำไม่คว่ำ
โอเคไปตามไปตามไปมัน
เออโอ้โห
ตามต่อต่อตามต่อตามต่อ
ต้องฮอปมึงจอดมึงแพ้มึงจอดมึงแพ้
ไอ้ได้เลยสัตว์
อ๋อ
มีรถรูดไป
เออรู้ตรงนี้แหละ
โอเคโอเค
โอเคเลยตรงนี้ตรงนี้
แต่เมื่อกี้เกือบซวยแล้วนะ
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยลงมากระบอกมันเริ่มเลยเหี้ย
ลงมาก็บอกมันแล้ว
เมื่อกี้ของใหญ่เลย
ชักกระเจียวออกมาเหี้ย
พวกเราชนะแล้วใช่ไหมถ้ามันเป็นฝ่ายนี้
ชนะละ
ลงมามีปืนด้วยสัส
แม่อันอย่างใหญ่ไอ้เหี้ย ลงมาชักสีแม่งดำคลับหนีเลย หนีเลย
ไอ้แม่กูกูไปก่อนเลยเหี้ยกูไม่อยู่
เหี้ยชักมากระเจียวใหญ่กว่ากูอีก
มีพยาบาลให้กูหน่อยไหม
กูมีกูมีมามากูให้มึงได้มาเนี่ย
ได้เลย มี super tactical pack อยู่นี่
ไหนไหนไหน
นี่ข้างมึง
รอแป๊บ
แค่เลยเรียบง่ายอย่าง ยู เอ็ม พี ดีกว่า
มีรถใหม่อยู่ข้างหน้าไปเอารถใหม่ดีกว่าตรงนู้น
เออไปเอาเลย
พี่ผม
แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วชนะแล้วเนี่ยพวกนั้นกระจอกเรามีแค่ลูกซองเออเรามีลูกซองเฉย
เออยิงให้มันหนีได้ เออก็บอกเดียวโง่เลย
จริงแต่มึง
ยิงจนหนีอ่ะ
มึงยิงไปแบบมันจะตายแล้วนะเมื่อกี้โดนหมด
เออ ตัวทุกเม็ดอ่ะ
ทุก เออมึงมี damage ละ
เออว่ะไม่ต้องทำอะไรดีกว่าไอ้เหี้ยสองอัน
เออว่ะ เฮีย
เออไม่ต้องทำอะไรแล้วใช้ได้ใช้ได้
แย่ละภาระกูภาระ
มึงไป damage แล้วเพื่อน
เออวิดาเว
อยากได้อยากได้อยากได้ปืนอะไรพวกนี้หน่อยอ่ะ
หาปืนมีประสิทธิภาพดี
ปืนอะไรพวกนี้คืออะไร
อยากได้ scope อะได้ scope
สรุปมึงจะเอาอะไรวะ
เอ้ยไปสองคันไหม นั่งมากูคนหนึ่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเอาไปพาไปเอาอีกคันหนึ่ง
สองคันดิ เฮ้ยกูขอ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 
เนี่ยคันหนึ่งอยู่ใกล้ๆคันหนึ่งอยู่ใกล้
กูขอกูขอกูขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรแล้วก็อะไรเนี่ย
เออแม่งเราเล่น
เอาดิขึ้นดิ
นี่เปลี่ยน skin กด H
อาบุมเฮ้ย
น
โอ้ย
บ้านไหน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 
ี่เป็นไง
ก็นี่เลยบอกหายี่โม่
บุเจมเจมไปตรงนู้นไปเปลี่ยนแม็กอะไรมาแล้วกลับมา
อื ม
อยากได้อีกคันหนึ่งข้างหน้าเลยขับไป
แค่นี้ก็รวยแล้ว
แม็กอะไรสองคันเลย
double แม็กเลนเหรอ
เย้
เออแบบรวยอ่ะแบบโคตรรวยอ่ะ
มันไม่ก็เล่นเลย
โอ้ยอย่างงี้ก็โชว์รวยกันทั้ง map เลยดิ
ไปเจมหลบไป
โอ้ยพวกกูรวยมาก
รถกูไอ้เฮียตอนนี้ไอ้น้อง
นี่พวกกูรวยมาก ใช้ skin เลย double แม็กเลน
กูรู้ตรงนี้มันตรงนี้ป่าวะ
เฮ้ยไปเลยสองคันเฮียพวกกูโคตรรวย
เฮีย
พวกกู
พวกกูโคตร
ขึ้นมาน้อง
คนรวย
รวย
ขึ้นมาน้อง
พวกกูโคตรรวยโคตรลิฟ
พวกกูคนรวยพ่อ
ไอ้ตรงนี้มีทนายมีทนายมีทนาย
พวกกูโคตรรวยโคตรลิฟไอ้น้อง
ไอ้พวกกูคนรวย
โอ้พีวันเนี่ยน้อง
พวกกูคนรวยไอ้คำนี้โคตรเหี้ยเลย ไอพีกล้องชิปเป้าเอาไหม
เออมันจะเป็นภาระนะได้
ถึงภาระอะไรอ่ะ
กูไม่มีปืนสักกระบอกเลยอะตอน
มึงมึงถือปืนบ้างนี่
มึงไม่มี
เอ้ย
ไม่ก็มีกล้องกับโดรนอ่ะโคตรโคตรประโยชน์อ่ะ
ไม่มีปืนเลยเหรอ โคตรประโยชน์
ผมไม่อยากยิงใครครับจะ <laughs> กูแฮกซอไอ้เหี้ย
แล้วก็ ใครมันยิงเหี้ยอะไรกันแถวนี้วะ
มึงมึงขับ
ตอนนี้กูขับ
รอรอรอมารู้ก่อนรอมารู้ก่อน
กูขับรูทอยู่ อย่ารีบ
อืมยิงกันมันมากเออมันยิงกันมัน
มันยิงอะไรกันอ่ะ
ให้กูวาดกูเอามอท่ามาด้วยดีกว่าแป๊บ
มาก ก่อสองอยู่ข้างบนเสร็จกูละ
ก็อยากรู้ข้างบนอีกนิดนึงอ่ะเราจะรู้ได้อยู่ปะวะได้อยู่มั้ง
บนไหนอะข้าง
ไปรู้ไป
เนี่ยเนี่ยบ้านข้าง
หน้าหน่อย
ตามไปรู้
บนเออ
ไปรู้ไปรู้ไปรู้
แต่ตอนนี้ของน้อยมากเลยเฮียกระสุนมีแค่สองแม็กเอง
ได้ได้ได้ เราก็ไม่เอาไม่เอาแม็กลาเรนไหมเรามีแม็กลาเรน
มาบูมมา ก็ดิเข้าไปเลย
เดี๋ยวค่อยขับมาไงขับมาดิ
ได้ได้ เราจะรูทให้เต็มเป๋าเลยนะโอเคไหมให้แบบตันๆเลยของฟู
กูแบกอย่างเดียวได้ไหม
แบกอะ
แบกเพื่อนอย่างเดียวไม่ยิงอ่ะ
<laughs> ดูมันครับ
แล้วก็แบกแบกแต่กระสุนไหม
เออแบกกระสุนแบกกับเพื่อนอย่างเดียว
โอ้โหรวยขนาดนั้นเลย
แก๊งรวย
กูมาเพื่อเอาเหรียญกล้าหาญอย่างเดียวอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์เลยก็
มีอะไรมั่ง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะกระสุนมีแต่มีแต่กระสุนมีแต่กระสุนเจ็ดอ่ะ
นี่ไง
โอ้ย
พยาบาล
เฮียทอมสันเสร็จโก
มี scope ให้กูไหมกูอยากได้ scope
มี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 คูณสามอยู่อีกท็อปหนึ่งอ่ะ
โอ้ยฮะ
คือกูไม่แย่งปืนพวกมึงเลยดูดีไหม
ดูดิ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย
มึงถือปืนหน่อยเถอะ
มอเตอร์ไซค์ใครวะ
มอไซค์เออมอไซค์ใครอ่ะ
มอไซค์ใครวะ
มันเหรอ
เอ็ดแม่หวังผลเลย โดนปืนสงครามโลกกูไอ้เหี้ย
กูได้ scope แล้วกูได้ scope แล้ว
ไปเอายาปะ
เออกู
อ๋อ
กู
ใครแบก
แล้ววงวงมาวงมาพวกมึง
กูกูถือปืนก็ดีนะ
ใครใครใคร ไปไปไป
แต่วงมา มึงก็มีเก็บเสียงไอ้อาปะ
ไม่เอา
กูอยากกูเอากูเอา
อืม
โอ้
ไอ้ได้เออ
ระบบกูไอ้น้อง
ตัวเป็นรถแพงจริง
รถแม่งกลับหัวได้
โอ้โหวงโคตรไกลเลยเหี้ย ไปแล้วรถใครอยู่ข้างหน้าเออ
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
มันจะสู้แม็กลาเรนเราได้ยังไงวะ
เอ้ยขนาบข้ามมันขนาบข้ามมัน
อ๋อค้างค้าง
ขนาบข้ามมันทุกคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขนาบข้ามมัน
จะไล่อีกแล้วเหรอ
แต่มันมันมีปืนสามกระบอกเลยนะ
เออกูมีไม่เป็นไรกูมีปืน
ไม่เอาเหรอไม่สู้เหรอ
อะไรเหี้ยอะไรกูไปแล้วสัตว์
เอามามาตามมุมมันมันไม่ไล่มันไม่ไล่
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว
เออกูกูกูแรงอยู่กูแรงอยู่แป๊บนึง
เหี้ยรถโคตรแรงอ่ะ แป๊บเดียวถึงวงแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เจมมันล็อกเจมเจม
กูรู้กูรู้กูแม็กลาเรน
หนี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 มันอยู่เราเราอยู่นอกวงอ่ะหนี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 
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พวกกูแม็กลาเรน
เราไปฮาโปเลยไหม
อาโปคืออะไรอาโป
เอายาวเลยเจม
แบบโคตรยาวอ่ะขี่จะน้ำมันหมดอ่ะ
ยาวเลย
เฮ้ยมันมันตามเรามาว่ะ
เออขี่น้ำมันหมดอะ
มันตามเรามาใช่ไงเราก็ต้องหนีเจมรถเราเร็วอยู่แล้วเราตามไม่ทันหรอก
อุ้ยถนนใหญ่
จริงเออแม่เราเลยนะเว้ยมันจะตามได้ไงวะ
แม็กลาเรน แม็กลาเรนลุยป่า
มึงเลี้ยวขวามึงเลี้ยวขวาไปหาไอ้บูมนี่
เลี้ยวขวาเหรอ เออโอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยแดชก็เป็นหนึ่งทีน้อง
โอ้ยเบรกไอ้ไอ้ไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะจะไป
พวกมึงไปไหนกันเนี่ย อะไร <laughs> โอ้มันแย่แล้ว
ไอ้มันมันไม่ลงมันมันไม่ลง
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูถามจริง ไอ้เหี้ยแดชมัน
โอ้ยเบรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะโอ้โหโอ้ โอ้ยมันไม่ออกมันมันไม่รู้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเนี่ยยิงกูว่าเหงาดิ เอ้ยบอยบอยบอยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแก้แค้นแก้แค้น
มันสร้างอะไรนะ
กูแก้แค้นเชี่ยนี่ ไอ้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 
เอาตายเลย
เอาแบ็คเลย
อืมระบบ comeback ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย พวกกู
เอ้ยมึง comeback ได้ด้วยเหรอ
ไอ้มึงมา comeback ได้ยังไงอะ
พวกกู comeback เลยน้องพวกมึงอะไม่ได้ comeback หรอก
แล้วทำไมกู comeback ไม่ได้อะ
กู
กูกูความตาย
แล้วมัน comeback กันได้อะ
อืมพวกกูเองอะ
พวกมึงดูพวกมึงดูกูนะ
ซิซาด พวกกูซิซาด
กูเหลือจะเชื่อความและโดนยิงตาย
เหมือนกูเลย
จังหวะโคตรเหี้ยเลยมันก็เห็นเมื่อกี้
เหมือนกันเลย
เป็นไงอะเจมไปหาไอ้บูมดีแม่มึงดีจะตายกันหมดท่าท่าเดียวกันเป๊ะเลย ความตายท่าเดียวกันเป๊ะเลยสัตว์
ถ้าเราตายในนี้เราจะไม่มีสิ่งใดกลับไป
บุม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 มาหากูมาหากูมาหากูมาตรงนี้มีปืนเพียบเลยมา มียามีอะไรด้วย
แคม
พวกมึง
มา
แคม
ดูกูนะ
มามาแล้วยิงเลย
พวกมึงดูกูแล้วภาคกู
โอเค
เอาภาคโอเคได้
กูดูมึงอยู่
เราต้องเข้าวงบุม
เอ้ยนี่ไอ้บูมกำลังไปหามึงแล้วพี่
ไอ้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยยิงกันไม่ใช่เหรอวะเขาแบบ friendly อะ
แต่มึง ยิงยิงนี่ยิง
เอายิงกูเคยโดนยิงตายในนี้ไม่เคยได้กลับไปด้วย
อะไรนี้มีปืนในนี้มีปืนเต็มเลย
แม่งทำมันแห้งกูในนี้
โอ้
ไอ้เหี้ยยัดแม่เจอ
มึงอย่ามัวแต่รูทนะ <laughs> อย่ามัวแต่รูทมึงระวัง วงจะบีบแล้ว
เอาไปไปบุม เอาไง
เข้าวงเข้า
ออกไปเลยไหม
กูจะใช้ไม่กูใช้หมด
วงเข้าวง เอ อ
single burst แบบหวังผลได้
กูกูยิงไม่ค่อยแม่นนะกูขออยู่ข้างหลังได้ไหม
เหี้ยเอ้ย
ไอ้มึงยิงมึงยิงแม่นมึงเชื่อตัวเองว่ามึงยิงแม่น
ไม่ไม่กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อไอ้เหี้ยนี่หรอก
เฮ้ย
มันล้อเล่น
มันมันมันไม่ได้ยิงเรามัน
เออมันล้อ
เราเรา
ไม่ได้ยิงเรา
เล่นเออมันล้อเล่น
เราไปทำเราไปทำหมันมันไหม
เลือกมามัน
ได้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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
สายสาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โ
เฮ้ย ทำหมันเรียบร้อย
โดนทำหมันแห้งเลย
ห
อุ้ยมึงมึงเก็บของไปเก็บของไป
เฮ้ย
กู single burst แบบหวังผลได้ก็ไป
เฮ้ย ระวังนะมึงยิงมันตายแต่มันต้องมีคนมองมึงดิ
เหี้ยเหี้ย
ระวังนะเว้ยหมวกหมีเนี่ย
เฮ้ย
แล้วบุม
เอา เอาไปเลยอ่ะ
เหลือพี่ซีดแล้วตอนนี้
ขอกลับหน่อยเถอะ ขอกลับหน่อยเถอะไอ้น้อง
แม่งแหวก
รายการรายการซีเดียวเฮ้ยทีเข้าวงเข้าวง
ยิงกู ยิงกัน แม่งยิงกูแบบหวังผลได้
นักแสดงเดียว
รายการเอาละพี่ซีแล้วตอนนี้
เอาพี่ซีดไอ้เหี้ย
มีสี
มาเลยพี่มัน ตรงตรงนี้ไม่มีใครละ
เฮ้ย
มีข้างในข้างใน
โดนทำหมันแล้วเนาะ
ดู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 
มึง
พี่อาขา
เข้าไปแล้วกูยิงเลย
มึงไม่ต้องเล็งนะไม่ต้องเล็งคลิกซ้ายค้างคลิก
อาขา
กูยิงเลย
ขวาคลิกขวาค้าง
พี่อาขามาทำหมัน
อย่าให้กูตกใจก็พอกูไม่ชอบเสียงปืนอ่ะ
โอเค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 
เวลาเวลาที่มึงจะยิงคลิกขวาค้างแล้วคลิกซ้ายโอเคปะ
มึงอย่ากดดันพี่มึงอย่ากดดันพี่ดิ
เออมึง
อย่า
เออ
ให้มันเล่นเลยให้มันเล่นเลยให้มันเล่น
กดดันดิ อย่ากดดันดิ
ให้พูดไป
ห้ามห้ามห้ามกดดันห้ามกดดัน
ห้ามพูดห้ามพูด
พี่พี่พี่
สู้
มึงชนะแน่
ค่อยย่องค่อยๆย่อง
เอ้ยอย่าไปพูดดิ
เดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวไปพูด
ค่อยย่องค่อยๆย่อง เออชนะแน่ชนะแน่ เฮ้ยกูได้กลับกูได้กลับดูดิ
เอาเลย
เฮ้ย
มาส่งกูเลย ท่าน
พี่เอาเอาสกอร์ที่ดีที่สุดนะ
อะ
ลงเลย
<laughs> เอางี้เลย เอาล่ะทุกคนทุกคนดูครับพี่ซี๊ดแสดงหนังเดียว
หารถก่อน เลิกเลยหลังเดียวเลยเนาะ
ของจริงแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> แสดงหนังเดียว
นั่นรถที่ข้างหน้ามีรถเป็ดปะ
ไหนวะ
นั่นน่ะตรงเสานั่นซ้ายมึงอะตรงเสาไฟฟ้าที่รถปะวะ
ไม่ถังขยะถังขยะถังขยะ
ไม่เหรอไม่ใช่นั่นมอไซค์นั่นมอไซค์ข้างล่างอ่ะ
สงสัย
ใช่เออ
เออลงไปนั่นน่ะมอไซค์เห็นป่ะ
นั่นน่ะมาลงไปข้างล่าง
เออเห็น
โอ้
มอเตอร์ไซค์น่ะ
อะไร
ยนักแสดงหนังเดี่ยวกันแล้ว
โอ้โหคันนี้ไอ้เหี้ย
ได้ทั้งวันน่ะ
ดูละดูราคาเนี่ยดูราคามัน
กูได้ได้ทั้งวันน่ะ
เออได้ทั้งวันน่ะ
ไอ้เหี้ยการที่แม่งเจ้าปัตภีไอ้เหี้ย
ไปเลยยกล้อให้พวกมันเห็น
เออ airdrop airdrop มี airdrop ไหม
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร
อันนี้มันนี่มันฉากในหนังแอคชั่นเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยบทบทส่งแล้วตอนนี้บทส่งแล้ว
เออ เออ
บทส่ง
ฉาก
เออบนส่งแล้ว
พระเอกแล้ว
ฉากในหนังแอคชั่น
เฮ้ย
บทส่งบทส่ง ส่งมึงลงนรกแน่
ไปทำไมมัน delay delay วะทำไมเมาส์ delay
พี่เลี้ยวขวา
แล้วมันยิงกูแล้วมันเริ่มยิงกูแล้วมันเริ่มยิงกูแล้ว
ไอ้ในปั๊มนี่อันตรายมากเลยนะพี่แต่ว่าพระเอกต้องไปที่อันตรายเสมอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูหา loot พวกศพอ่ะเออเออเออมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มัน loot ศพด้วย
มึงมึงนั่งอยู่ในพุ่มปะนั่งอยู่ในพุ่มรอมันยิงกันเสร็จ
ไม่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 พุ่มเป็นความคิดที่แย่มึงต้องขับรถตลอดเวลาเว้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยนั่นมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเห็นปะ
เคลื่อนไหวตลอดเวลา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ไปชนมาเลยนั่นไง
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แสดงแสดงหลังเดียว
เชี่ยมันระเบิดมันระเบิดเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ ให้
เฮ้ยเท่ใช่ไหม
ให้เลย
ถึงยังไม่มีประโยชน์แต่เท่เหี้ยเลย
เฮ้ยมาเอาปืนออกมาด้วยเหรอกู
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้มันมันมันยิงปืนพกได้มันยิงปืนพกได้
นี่ไงจัดไปได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่าตายอย่าตายอย่าตายอย่า
เฮ้ยหลายรอบเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ตายอย่าตายกูขอร้อง
เหี้ย
ไอ้ดอกเอ้า
ยาเฮ้ยมียามียามียา
ไอ้ดอกอะ
airdrop อยู่นู่น
โอเคโอเคฮิวก่อนฮิวก่อน แล้วไปเอา airdrop นะ
เฮีย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮียไอพี่รวยแล้วไอพี่รวยแล้วไอ้เฮีย
เออฮิวแล้ว
เลยอยู่เฮียจากไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออตอนนี้รวยแล้วพี่
แบบเต็มตัว
คือมึงจะแพ้ใครได้อีกวะถ้ามึงมี airdrop อะ
เออ
หมดเนี่ยหมดนี่เป็นของมึงเลยเออ
เนี่ยหมดเนี่ยรวยเลย
โอ้ยเฮีย
หมดนี่เป็นของมึง
จบแล้วจุดจบของมึงอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ย
ไอพี่อย่าลุดนิ่ง
อุ้ยเหี้ยของเต็มเลย
เอออย่าลุดนิ่งอย่าลุดนิ่ง
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวเพิ่งไปดิมีหลายกล่อง
อืมมาแล้ว
<laughs>
พี่มีหลายกล่องดูก่อนดิ
ไหนวะ
เออเอาให้หมดเนี่ยหมดเนี่ย
เนี่ยไอ้
โอ้
หมดเนี่ย
หมดนี้มา เจ๊หมดนี้มาเลยพี่
เชี่ย
โอ้
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เฮ้ยมีมี airdrop สองกล่องมีกล่องหน้าอีกเห็นปะสีแดงอ่ะ
อ๋ออันนี้มันแบบสะพายเฉยของโง่ๆเฮ้ยเขีย ghillie suit ghillie suit ดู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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่มันมี
อืม
เปลี่ยนชุด
ข้างหน้ามีอีกนะ
กูเปลี่ยนชุด
ข้างหน้ามีกล่องเห็นปะ
ข้างหน้ามีอีกอะพี่
เออเห็นเห็นแล้วเห็น
เห็นปะ
ขับรถไปขับรถไปขับรถไปเลย
แล้ว
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าแบ่ง
เอาให้หมด เฮียแม่งโคตรรวยเลย
ไม่แบ่งกันเลยเหรอ
เออไม่แบ่ง
โคตรรวย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วๆ
เฮ้ย
เฮ้ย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  มอบมอบ
นอน
รอดแล้วรอด
นอน
กูบอกแล้วนี่คือจุดจบมึงไงไอ้เหี้ยมันต้องจบ
ไอ้ยามี
ไอ้เหี้ยเหมือนมันจะถึงเวลากูอยู่ตรงนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ยแล้วรถเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ รถฟักทำเหี้ยอะไรวะ
หนัง หนังมึงจบแล้วมีหนังของมึงจบแล้ว
กูมี damage มากกว่าไอ้เจมด้วยซ้ำดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ฝีมือมึงแกว่งมากเลยอ่ะกูแบบมาตรฐานตลอด ศูนย์คิว